ในเรื่องของการ ปราบปรามสแกมเมอร์ค่ะนายกบอกว่ายึดหลัก สามหลักนะคะยึดเอาไว้สักสามหลักนะคะคือไม่เชื่อ ไม่รีบไม่โอนคำว่าไม่รีบภาษาใต้ก็คือไม่แคบนะคะเวลาเขาให้ทำอะไรอยากแคบอยากแคบนะคะแต่ว่าหลังซิงก็ต้องแคบเหมือนกันนะแต่หลังซิงถ้าไม่แคบมันก็มันไม่ต้องเถียวเสียเบียร์อยู่นะคะหลังที่เราขนาดไปกินข้าวนะคะพอเล่เล่เอ้ายังคนรู้จักอืมนะคะเขาว่าอ้าจ่ายแล้วตัวนี้ <laughs> ถ้าแคบแคบแต่เดี๋ยวต้องจ่ายเอง <laughs> ไม่ใช่ยินดีใส่ทำพนัน <laughs> อันนี้แรงคำๆเลยฮะนะโอ้ยนะคะเบียร์ลุยพี่น้องค่ะก็ว่าอย่าเลี้ยงว่าไม่เบียร์นะอืม เอาค่ะไปแรงข่าวประเด็นที่หนึ่งนะคะนายกแถลงปราบปรามสแกมเมอร์ยึดซ้ำลักไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนชัยชนกกะออกมาตรการสกัดส่งอีเมลแนบลิงก์หลอกลวงประชาชนค่ะพี่น้องค่ะกลุ่มสแกมเมอร์นี่เป็นปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็ถือเป็นอาชญากรรมข้ามชาติที่ตอนนี้ส่งผลกระทบรุนแรงกับพี่น้องนะคะบั่นทอนความเชื่อมั่นภาครัฐรัฐก็เลยประกาศให้การปราบปรามสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็มีการปราบปรามอย่างจริงจังท่านนายกอนุทินค่ะบอกว่า ร่วมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ที่สามารถยึดคริปโตเคอเรนซีจากกลุ่มแฮกเกอร์ต่างชาติจนสามารถเอาทรัพย์สิน คืนมาให้กับผู้ที่เสียหายได้ว่าสิบสี่ล้านบาท การทลายเครือข่ายลียงพัฒน์อดีตสมาชิกสภา เอ่อสมาชิกวุฒิสภากัมพูชายึดทรัพย์ได้ว่าเซร้อยล้านนะคะ พร้อมยืนยันว่าได้กำชับระดับผู้บังคับบัญชาหน่วยงานดำเนินการเต็มกำลังถ้าพบว่ายังคนของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์นี่นอกจาก ว่าจะได้รับรู้แล้วจะเขาเรียกว่าดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะคะแล้วก็ให้พี่น้องยึดซ้ำลักด้วยกันคือ ไม่เชื่อ ไม่แคบไม่โอนนะคะ คำว่าไม่ ไม่แคบนี่คือยินดีแปลมาจากนายกแล้วนายกว่าไม่รีบนะคะพอเราเล่งตายเราว่าไม่แคบนะไม่แคบไม่โอนจะได้ลดความเสี่ยงจากการถูกหลอกลวงขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรัฐมนตรีชัยชนกชิดชอบค่ะก็ได้หารือมาตรการป้องกันและก็ปราบปรามการใช้อีเมลแนบลิงก์แอบอ้างหน่วยงานเพื่อหลอกลวงพี่น้องโดยตรวจพบว่ามีการกดลิงก์จำนวน สามพัน อีเมลพบความเสียหายหนึ่งรายค่ะตรงนี้แล้วก็เตรียมมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นได้กำหนดมาตรการปรับวิธีการส่งอีเมลแนบลิงก์ของหน่วยงานราชการโดยเฉพาะการขอข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็จะได้เตรียมคณะรัฐมนตรีออกเป็นมาตรการป้องกันต่อไปด้วยพี่น้องคะนี่พวกสแกมเมอร์นะคะใครมีประสบการณ์กา อาจจะเล่าสู่กันฟังได้เนาะว่าเออเคยได้รับโทรศัพท์และพันนั่นพันนี่มันบอกว่าพันนี่พันหนูอะไรพันเนี่ยค่ะเรากับคนเกียนดูอยู่แล้วจริงๆกากาอีโอดนะคะพอดีไม้เบียร์ในบัญชีโรดไปลาวเสียงว่านะ
ต้อง